ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องทางของโอปป้าอิสานครับเมื่อคุณเข้าช่องทางนี้คุณจะได้เรียน NLP ด้วยภาษาที่ง่ายครับย่อยแล้วก็เอาไปใช้งานได้ทันทีครับและแน่นอนครับว่านอกจาก NLP แล้วนะเราก็ยังมีเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับซึ่งเราจะแบ่งเป็นช่วงๆเนาะซึ่งช่วงนี้นะครับเราก็พูดถึง NLP เพราะว่า mindset นะเป็นสิ่งสำคัญที่กำหนดชีวิตของคุณนะมีใครในที่นี้ที่สนใจศึกษาศาสตร์ mindset อยู่แล้วครับแบบหลายๆปีละอ่ะกดหนึ่งมาให้หน่อยแล้วกันนะใครที่แบบศึกษาอยู่แล้วแล้วก็ชอบเรื่องนี้มากเห็น podcast เห็นไลฟ์สดเห็นหนังสือแบบนี้ต้องหยุดอ่านเลยนะครับก็กดหนึ่งมาหน่อยนะใครในที่นี้ก็เฉยๆไม่ได้สนใจอะไรถ้าเห็นก็อ่านถ้าไม่ได้เห็นก็ไม่ได้จะไปสนใจอะไรนะกด2มาหน่อยแล้วกันนะครับ กด2มาหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณครับนะครับและแน่นอนครับว่าวันนี้เราก็จะพูดในเรื่องของพลังโฟกัสครับซึ่งก็เป็นหนึ่งใน mindset ที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการโฟกัส การโฟกัสเนี่ยหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าโอเคถ้าฉันเนี่ยอยากจะได้อะไรฉันจะต้องคิดถึงเพียงแค่สิ่งนั้นมีใครคิดแบบนี้ครับพิมพ์มาหน่อยครับว่าคิดนะเดี๋ยวป้าขึ้นกระดานสักครู่หนึ่งนะครับ ขอขึ้นกระดานสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรากำลังขึ้นกระดานนะครับรอสักครู่นะครับ เพื่อจะได้หน้าจอใหญ่ๆหน่อยนะครับเห็นหน้ากันเต็มๆหน่อยนะครับโอเคตอนนี้โอป้าขึ้นจอเรียบร้อยแล้วครับ มีใครบ้างครับที่เข้าใจความหมายของคำว่าโฟกัส ใครเข้าใจความหมายของมันก็ลองพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับโฟกัสหลายคนคิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะโฟกัสอะไรก็ตาม มันคือต้องคิดถึงสิ่งที่เราอยากจะได้มัน ซึ่งมันก็อาจจะเป็นความจริงครับถ้าเราอยากจะสมมติเราอยู่จุดนี้ เราอยากจะได้รายได้ที่มากขึ้นใช่ไหมตามเทคนิคของเขาก็คือว่าเฮ้ย เราอยากได้1 ล้านบาทสมมตินะเราอยากได้1 ล้านบาท เราจะต้องพุ่งความสนใจไปที่1 ล้านบาทจริงไม่จริงจริงไหม ใครเคยได้ยินแบบนี้มาตลอดนะซึ่งมันก็ถูกแล้วนะตรรกะนี้มันถูกแล้วนะครับที่เราต้องโฟกัสสิ่งที่เราต้องการนะพลังแห่งการโฟกัสในวันนี้นะที่โอป้าจะพูดถึงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้ฝึกนำไปใช้นะครับแล้วก็เข้าใจมันอย่างถูกต้องเพื่อที่เราจะพลิกแปลงนะหรือว่าประยุกต์ใช้มันนะกับชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องและหลายคนครับ ก็รู้สึกว่า มันโฟกัสไม่ได้ทั้งที่รู้ว่าเราต้องโฟกัสสมมติว่าคุณอยากได้เงิน1 ล้านบาทหรืออาจจะเป็นสุขภาพที่ดีหรืออาจจะเป็นบ้านเงินรถก็ได้นะครับคุณอาจจะอยากได้อะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้ คุณต้องโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการมันถูกต้องแล้วครับหลายครั้งเนี่ยเราได้ยินสิ่งนี้จากตาม podcast จากหนังสือนะจากไลฟ์สดบ้างแต่มันมีสิ่งที่คนก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ครับ บางครั้งคุณอาจจะต้องตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปบ้างนะเพื่อที่คุณจะได้โฟกัสอย่างเต็มที่หมายความว่าระหว่างทางเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างเข้ามารบกวนจิตใจจริงไม่จริง การโฟกัสเนี่ยที่จริงนะครับก็คือคุณโฟกัสสิ่งที่คุณอยากได้มันถูกต้องแล้วครับ แต่บางครั้งคุณก็ต้องโฟกัสสิ่งที่มันไม่ใช่เช่นเดียวกัน ว่ามันสำคัญหรือเปล่า แล้วค่อย delete ออกไป เข้าใจสิ่งที่ป้ากำลังอธิบายไหมครับ หลายคนใช่ครับ คุณโฟกัสสิ่งที่คุณปรารถนาถูกต้องแล้ว อันนี้ตามขั้นตอน แต่บางครั้งเราก็ลืมโฟกัสสิ่งที่มันเป็น not to do list สิ่งที่มันไม่ต้องทำอะครับ ทำไมเราต้องโฟกัส เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันไม่สำคัญจริงๆ ที่เราจะต้องตัดออกไปก่อน หรือเอาไปต่อคิว สมมติว่าวันนี้คุณมี 10 คิวนะ10 คิวกับการทำงาน เอามันไปไว้คิวที่ 10 ก็ได้ เอาไว้ก่อน รอก่อน เดี๋ยวก่อน จริงไหมสวัสดีครับทุกคนนะ สวัสดีครับพี่เพลง เพราะฉะนั้นเนี่ย โฟกัสสิ่งที่คุณต้องการถูกละ แต่ก็ต้องโฟกัสสิ่งที่เราไม่ต้องการด้วย เพราะมันก็ไม่ได้สำคัญที่จะมีอิทธิพลกับคุณ เพราะหลายคนพอเราไปโฟกัสสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราก็เลยกลายเป็นคนที่ทำสิ่งที่เราไม่ต้องการ แต่การโฟกัสที่โอป้าบอกคือไปโฟกัสดูซิว่ามันสำคัญจริงไหม หรือมันเอาไว้ก่อนก็ได้ เพื่อที่คุณจะได้มีเวลาพิจารณา นะเพราะบางคนเนี่ยเวลาที่อยากจะโฟกัสความสำเร็จ มันห่วงหน้าห่วงหลังจริงไหมรักพี่เสียดายน้อง มีใครรู้สึกเป็นแบบนี้ไหมคืออยากจะทำอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณอะเป้าหมายคุณ แต่มันก็ห่วงหน้าห่วงหลังครับ มันไม่ smooth มันไม่ 100% มันไม่สามารถที่จะโฟกัสสิ่งนี้ได้จริง ๆ และนี่แหละครับเป็นปัญหาที่คุณจะต้องฟังจริงไหมใครรู้สึกว่าเออใช่นะพิมพ์ใช่มาหน่อยแล้วกันนะครับใครรู้สึกใช่ก็พิมพ์ใช่มาหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวป้าขอสลับเอาสไลด์ขึ้นด้วยนะครับสักครู่ โอเคนะเดี๋ยวตอนนี้เรารอสไลด์ขึ้นสักพักหนึ่งนะครับ คราวนี้สิ่งสำคัญครับคือคนส่วนมากเนี่ย มีความเครียด มีความกังวลมีความกลัวแน่นอนครับความกลัวเป็นสิ่งเริ่มต้นเลย นะในตอนที่คุณตื่นนอนมาตอนเช้าหรือเปล่า หรือความเครียด เป็นสิ่งที่เริ่มต้นตื่นมาในตอนเช้าหรือเปล่า อะไรมันผุดขึ้นมาในตอนเช้าอันนี้อยากให้คุณสังเกตตัวเอง เพราะเวลาที่อะไรมันผุดขึ้นมา มันก็มักจะเป็นสิ่งที่เราไปโฟกัสจริงไหม แต่ก่อนที่มันจะโผล่ขึ้นมาในตอนเช้ามันต้องเกิดจากการที่เราสะสมมันไว้ตอนกลางคืนใช่หรือไม่อ่ะพิมพ์มานะครับว่าใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ของการที่จะปรับพลังโฟกัส เรารู้ว่าเราอยากจะต้องโฟกัสอะไรจริงไหมบ้านเงินรถหรือความสำเร็จที่คุณต้องการ ก่อนนอน คุณนอนด้วยความกังวลเครียด บ่นกรนด่าเซ็งหรืออารมณ์เชิงลบหรือเปล่า มันก็จะสะสมไปในตอนเช้าทำให้ตอนเช้าอยู่ๆก็มีความคิดปิ๊งแวบแทนที่จะเป็นเรื่องดีๆกลับกลายเป็นเรื่องที่คุณเผชิญหน้าเมื่อวาน ระวังสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณ คำพูดการกระทำโซเชียลมีเดีย หรืออะไรก็ตามครับที่มันกระตุ้นให้คุณต้องเพี้ยนในเรื่องของการมีโฟกัสก่อนนอนเพราะตื่นนอนก็จะโฟกัสแบบนั้นจริงไหมจริงพี่เปรมบอกว่าใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเพี้ยนตั้งแต่ก่อนนอนตื่นนอนเพี้ยนไหมเพี้ยนครับมันเลยแบบปิ๊งแวบทั้งที่เราไม่อยากจะคิดแต่ความคิดครับมันแปลกมากมันจำอะไรก็ตามที่มันจำได้ก่อนนอน เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าอยากมีโฟกัสดีในตอนเช้าคุณก็อาจจะจำอะไรดีๆก่อนนอนจริงไหมอาจจะจำอะไรดีๆก็ได้นะที่มันเป็นเวลาก่อนนอน เห็นอะไรดีๆก่อนนอนฟังอะไรดีๆก่อนนอนเช่นโปรแกรมจิตช่องโอปป้าอิสานเป็นต้น <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญพอตื่นเช้ามาจะได้ปิ๊งแวบไอเดียสร้างสรรค์ เวลาที่เราสะสมคราบอะไรบางอย่าง มันก็จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่มันหนาขึ้นครับเหมือนเราสะสมขี้ไคลเราไม่ค่อยขัดถูร่างกายเท่าไหร่เราอาบน้ำเร็วๆมันก็จะสะสมเป็นขี้ไคลจริงไหมเป็นคราบอะไรบางอย่างเหมือนกันเลยครับมันค่อยๆสะสมสะสมห้องน้ำบ้านคุณเนี่ยไม่ค่อยล้างเท่าไหร่มันก็จะสะสมเป็นคราบเป็นคราบจริงไหมเป็นตะกอนเป็นคราบอยู่ที่ห้องน้ำเหลืองๆบ้างเขียวๆบ้างสำหรับบ้านบางท่าน แล้วคราวนี้พอตื่นเช้ามาเรารู้แล้วว่าก่อนนอนเราต้องควบคุมมันให้ดี ตื่นนอน พอเวลาที่คุณสดใสละมีไอเดียสร้างสรรค์ใช่ไหมสดใสมีไอเดียสร้างสรรค์ ดูซิเช็คพิจารณาดูซิว่าสิ่งที่ฉันต้องการคืออะไรมันก็ถูกแล้วแต่สิ่งที่ฉันไม่ต้องการมันคืออะไร เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าการมีสติยังไงล่ะครับ พิมพ์พร้อมกันครับฉันต้องมีสติ นะเพราะฉะนั้นบางคนคิดว่าฉันต้องพุ่งไปหา สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ แต่ความหมายโอป้าไม่ได้พุ่งไปสิ่งที่ไม่ต้องการนะครับแค่ให้คุณพิจารณาว่ามีสิ่งใดที่มันผุดขึ้นมาตอนนี้และอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบมันแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งกับมันด้วย แต่คุณก็แค่รับทราบครับแล้วก็เอาไว้คิวสุดท้ายเข้าใจใช่ไหมครับเหมือนคุณกำลังขายก๋วยเตี๋ยวตอนเนี้ย มันมีคิวที่1 2 3 4 5จนไปถึง10ถ้าเข้ามาทีหลังเขาต้องไปไหนครับต่อคิวที่11ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคนส่วนมากพุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ลืมว่าอะไรก็ขัดขวางตัวเองเช่นเดียวกัน พอลืมว่าอะไรขัดขวางตัวเองระหว่างวันมันก็มีโฟกัสเนี้ยมาทำลายโฟกัสที่ต้องเกิดขึ้น คล้ายๆว่าถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรขัดขวางเราอยู่ในแต่ละวัน คือแค่รับทราบมันเนาะไม่ได้ให้ไปพุ่งความสนใจขนาดนั้นแค่ให้ดูว่ามันมีอะไรขัดขวางเราอยู่ พอระหว่างวันมันก็รบกวนคุณไงถ้าเกิดว่าคุณไม่พิจารณามันว่าวันเนี้ยมันมีเรื่องอะไรที่มันเป็นของที่มันลอยขึ้นมาบ้างเช่นวันนี้ฉันอยากได้เงิน1 ล้านบาทวันนี้มันมีความกังวลเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องวันนี้มีความกังวลเรื่องความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง คือความคิดคุณมันลอยอยู่แบบเนี้ย โดยที่คุณไม่เคยจับมันเลยในตอนเช้า มันก็จะคอยทิ่มแทงคุณระหว่างวันโดยที่คุณไม่รู้ตัวและอยู่ๆคุณก็บอกว่าเอ้ยระหว่างวันมันโชคไม่ดีเลยไม่ครับคุณต้องจับมันตั้งแต่ตอนเช้า สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ใจเนี่ยมันกลัวที่สุดครับกลัวคุณไปค้นเจอมัน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณค้นเจอมันตั้งแต่เช้า คุณจะได้รู้ไงเวลาระหว่างวันคุณถูกรบกวนโดยพลังงานลบอ๋อ ตื่นเช้ามา จุดประกายของฉันเนี่ยนอกจากฉันอยากได้เงิน1 ล้านฉันยังมีเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องถ้าระหว่างวันคุณรู้สึกโชคไม่ดีให้ขอบคุณความสัมพันธ์นั้นเข้าใจสิ่งที่ป้าบอกไหมใครเข้าใจถึงเข้าใจสมมติว่าตอนเช้าตื่นมาเป็นความกังวลเรื่องเงิน แล้วก็อยากได้เงินล้านไปด้วยอยากขายของออนไลน์ดี โอเคถ้าคุณมีสิ่งที่มันเรียกว่า มันไม่ค่อย flow เท่าไหร่ เวลาคุณขายของ ไม่ค่อย flow เรื่องพลังงานโอเคขอบคุณ เงิน ขอบคุณความคิดเรื่องเงิน ที่บอกว่าฉันควรจะเชื่อใจเงินอ่ะคุณจะได้จับมันทัน คุณจะได้รู้จักมันดีพอ คนที่รู้จักความทุกข์ดีพอ ก็จะรู้จักความสุขดีพอเหมือนกันครับ แต่เราแค่รู้ว่ามันมีอยู่แต่เราไม่ได้เพ่งความสนใจ มันก็คือความสามารถอย่างหนึ่งในการเลือกพี่ว่าไหมใครในที่นี้คิดว่าใช่ครับพิมพ์ใช่ พอคุณพิจารณาทั้งหมดนี้นะในระดับที่มีสติ บางคนนั่งสมาธิก็ไม่สามารถจับได้แบบนี้นะคุณบางคนมีไปเรียน mindfulness ก็ไม่ได้แปลว่าจะจับได้แบบนี้ สิ่งนี้มันต้องเทรนและฝึก สมาธิเป็นกระบวนการหนึ่งเท่านั้น แต่บางคนอาจจะเล่นโยคะแล้วมีสมาธิก็ได้จริงไม่จริงบางคนแค่สวดมนต์ไหว้พระก็มีสมาธิบางคนเสพธรรมชาติก็มีสมาธิสำหรับคุณสมาธิคืออะไร อะไรทำให้คุณมีสมาธิพิมพ์มาหน่อยนอนหลับค่ะกินหมูกระทะค่ะไปเที่ยวมีความสุขก็มีสมาธิอะอะไรทำให้คุณมีสมาธิพิมพ์มาหน่อย อะไรทำให้พี่ๆมีสมาธิอยู่ครับยังไงฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับใครที่แบบกดแชร์นะก็กดแชร์ป้าหน่อยนะครับเป็นค่าเรียนโอเคไหมใครมาละฝากกดแชร์ให้ด้วยเป็นค่าเรียนฟรีในวันนี้โอเคปะเพราะฉะนั้นกฎของห้องเรียนโอปป้าอิสานคือเข้ามาปุ๊บกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ได้ไม่ได้อ่ะใครมาละยังไงฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะเป็นการจ่ายค่าเรียนนะครับถือว่าเป็นการให้กำลังใจโอปป้าอิสานหรือคุณจะส่งของขวัญส่งดาวขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้า <laughs> นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญ ความสามารถในการเลือกอย่างมีสติว่า A คืออะไร B คืออะไรอ๋อ A สนับสนุนฉันโอเคเรื่อง B ไม่สนับสนุนฉันงั้นแกไปต่อคิวที่11แล้วเดี๋ยวฉันค่อยกลับมาจัดการ คุณจะได้พุ่งความสนใจอย่างเต็มพิกัดเลยว่าฉันอยากได้เรื่องนี้จริงๆพอคุณตัดเรื่องที่มันอาจจะเอาไว้ก่อนได้ คุณก็จะได้พุ่งความสนใจอย่างเต็มพิกัด 100% ว่าโอเควันนี้ฉันขายของออนไลน์อย่างเต็มที่วันนี้ฉันไลฟ์สดอย่างเต็มที่วันนี้ฉันทำคอนเทนต์อย่างเต็มที่วันนี้ฉันอัดคลิปวิดีโออย่างเต็มที่ เรื่องที่ไม่สบายใจต่อคิวกันนะเดี๋ยวกลับไปเจอกันมันไม่ได้หายไปครับ แต่เดี๋ยวคุณกลับไปจัดการ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยสมมติว่าเวลาไลฟ์สดอะพูดถึงการสร้างตัวตนในออนไลน์แล้วกัน เวลาคุณไลฟ์สดเนี่ย คุณเอาความทุกข์ใจเข้ามาปะปน เวลาคุณไปเจรจาดีลธุรกิจ คุณเอาความทุกข์ใจไปปะปน เวลาคุณโทรศัพท์คุยกับลูกค้า คุณเอาความกังวลใจไปปะปน ใครในที่นี้รู้สึกว่าบางครั้งมันก็มีความกังวลใจมาปะปนตอนที่เราทำงาน และนั่นแหละครับ มันทำให้ศักยภาพคุณมันไม่เต็มที่ ถ้าจะพุ่งพุ่งไปเลย อย่าพ่วงอะไรไปด้วย ใครในที่นี้เคยเห็นรถบรรทุกที่มันเป็นรถพ่วงครับ กดหนึ่งมาหน่อย ใครเคยเห็นรถบรรทุกที่เป็นรถพ่วงอ่ะที่มันจะพ่วงหลายๆคันอาจจะมา2คัน3คันนะบางคันก็3คันก็มีใครเคยเห็นรถพ่วงไหมครับ มันเวลาจะเลี้ยวทีนี่ก็เลี้ยวยาก เพราะอะไรครับ รถพ่วงมันต้องค่อยๆเลี้ยว ถ้าเลี้ยวเร็วไปหน่อย ไอ้พ่วงสมมติว่าเราพ่วง3คัน ถ้าเราเลี้ยวแบบ แหกโค้งหน่อย รถพ่วงคันที่3ก็อาจจะพลิกคว่ำจริงไหมเพราะฉะนั้นจังหวะที่คุณจะโค้งเนี่ย คุณต้องชะลอตัวและค่อยๆเลี้ยวไป รถพ่วงจึงจะปลอดภัย ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนี้ อยู่ๆขับรถมาเร็ว แล้วก็ค่อยๆผ่อน ค่อยๆเลี้ยว มันเป็นเรื่องที่ปลอดภัยครับ แต่ถ้าคิดในแง่ของเป้าหมาย มาอย่างเร็วสูงแล้วก็ผ่อน แล้วก็เลี้ยวแล้วก็ค่อยพุ่งมาใหม่ มันต้องใช้แรงสตาร์ทตัวสูงไหมใช้แรงสตาร์ทตัวสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเลี้ยวเสร็จเขาต้องผ่อน พอเขาจะตรงเขาก็ต้องพุ่ง ถ้าคุณลากรถพ่วงที่เรียกว่าความล้มเหลว อดีตความกลัวความสงสัยไปด้วยในแต่ละวัน คุณไม่มีทางไลฟ์สดได้เจ๋งอ่ะ คุณไม่มีทางขายของออนไลน์ได้เจ๋งจริงไหมจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพ่วงอะไรก็ตามมา แต่ตื่นมาแค่รู้ว่าวันนี้ฉันมีอะไร บางคนคิดภาพรถพ่วงไม่ออกเดี๋ยวเขียนให้ดูแล้วกัน เมื่อกี้เราพูดเรื่องโฟกัสใช่ปะ สักครู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เพราะฉะนั้นรถพ่วงมันเป็นอย่างนี้ เขียนก่อนรถพ่วงเดี๋ยวจินตนาการถึงรถพ่วงแป๊บหนึ่งนะพี่ๆรถพ่วงมันจะเป็น รถพ่วงเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีรถพ่วงแบบนี้ใช่ไหมครับ อย่างที่บอกครับ ในขั้นตอนถ้าเราคิดถึงรถพ่วงเนี่ย ตื่นเช้ามาเราคิดถึงอะไรบ้าง มันก็อาจจะมีรถพ่วงที่ดี ใช่ไหมแล้วก็ไม่ดี แล้วก็อาจจะมีดีบ้างสลับกันไป แต่วันนี้พอตื่นเช้าขึ้นมา Good morning นะครับ Good morning นะคุณแบบ ตื่นเช้าขึ้นมา จับมันก่อนครับว่ามันมีอะไร โอเค ถ้าจับได้ว่ามีความรบกวน ใช้คำว่าอะไรนะครับ คุณจับได้ว่ามีสิ่งรบกวนคุณ ไปต่อคิวนะจ๊ะเพื่อน คันนี้ก็จะไปต่อคิว เรื่องดีๆก็จะขยับเข้ามา C ก็จะขยับเข้ามา ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ C ก็จะขยับเข้ามาแทนเป็นเรื่องดีๆ และสุดท้ายเนี่ยไอ้เรื่องไม่ดีหรือเรื่องที่คุณค่อยไปแก้ไขก็ได้ หรือเรื่องที่คุณค่อยไปใส่ใจมันละกันเอาไว้ก่อน เช่นตอนนี้คุณตื่นเช้ามาคุณจะไลฟ์สดหรือคุณจะขายของออนไลน์เนาะทำธุรกิจ เอาเรื่องดีๆเนี่ยมาเสริมพลังคุณก่อน เสริมทัพอ่ะเอางี้ดีกว่าเสริมทัพไว้ก่อนเรื่องดีๆเอาไว้ก่อนพอคุณจัดการเรื่องดีๆเสร็จ คุณค่อยกลับมาพิจารณามันตอนค่ำก็ได้ ว่าจะจัดการปัญหาเนี้ยอย่างไร ปัญหา B เมื่อกี้คือปัญหา B โอเค ฉันไลฟ์สดเสร็จแล้วฉันหาเงินเสร็จแล้วกลับมาก่อน ฉันจะจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง เพราะอะไรรู้ไหมครับหลายคนเนี่ยอยากจะสำเร็จใช่ปะ อยากจะพุ่งไปที่การขายของได้เงิน แต่ระหว่างทางเนี่ยแวะปั๊มปตท.บ่อยแวะปั๊มอะไรดีบางจากบ่อยแวะบ่อยเหลือเกิน มันก็เลยไม่ถึงสักทีแต่สิ่งที่ป้ากำลังบอกคุณคือตื่นเช้าเนี่ยพิจารณาซิมีอะไรแล้วก็เอาเขาไปต่อคิวแป๊บ อ่ะแกไปต่อคิวต่อคิวคืออะไรครับสมมติว่าวันนี้คุณไลฟ์สดเสร็จแล้ว อ่ะไปต่อคิวแล้วค่อยมาแก้ละกันขอวันนี้อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉัน ฉันขอพุ่งความสนใจไปที่การหาเงินก่อนจบเรื่องแล้วเดี๋ยวมาเคลียร์กัน เข้าใจสิ่งที่ป้ากำลังบอกไหมจบแล้วค่อยมาเคลียร์กัน คุณจบทุกอย่างก่อนอ่ะแล้วค่อยมาเคลียร์คุณไปขายของก่อนคุณไปเซ็นดีลธุรกิจกับลูกค้าคุณก่อนบางคนต้องไปพบเจอลูกค้าใช่ไหมวงการอสังหาประกันไปพบเจอไปเคลียร์กับลูกค้าให้จบก่อน คุณไม่ได้ทิ้งปัญหา คุณแค่เอาไว้ก่อนแป๊บ คุณแค่จัดว่ามันอยู่ความสำคัญลำดับท้ายค่อยไปแก้ เพราะคนส่วนใหญ่ตื่นเช้ามาคิดแค่ว่าฉันจะโฟกัสไอ้นู่นไอ้นี่แต่คุณลืมจัดลำดับคิวครับ เพราะครอบครัวสำคัญไหมสำคัญครับความรักผัวเมียสำคัญไหมสำคัญครับเงินสำคัญไหมสำคัญสุขภาพสำคัญไหมสำคัญเอาอะไรก่อนดีว่ากูเช้านี้ นั่นแหละครับคุณจัดไม่ได้เลย โฟกัสในสมองคุณมันก็เลยวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย เข้าใจสิ่งนี้เลยครับว่าทำไมบางครั้งความคิดมันวนไปวนมาราวกับว่าหนูถีบจักร คนที่จัด ก็มักจะได้รับ นะแต่คนที่ไม่จัด ก็มักจะวุ่นวาย ใครรู้สึกว่าเก็ตมากครับในครึ่งชั่วโมงนี้ที่คุณได้ฟังนะโอป้าเนี่ยมาสั้นๆแต่มาเน้นๆนะใครรู้สึกชอบแบบนี้ครับสั้นๆเน้นๆนะไม่เน้นพูดยาวนะเจ็บคอนะไม่เน้นพูดยาวเจ็บคอนะใครรู้สึกเก็ตมากขึ้น ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครในที่นี้ที่รู้สึกว่าวันนี้มีประโยชน์ครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ ใครรู้สึกว่ามีประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์นะครับ และเดี๋ยวในช่วงท้ายนะครับ ขออนุญาตแนะนำโปรแกรมนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะว่าไม่บอกนะครับ ในโปรแกรมตัวนี้นะครับ ที่เรากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก็คือสัมมนาปลูกยักษ์แหกหัวรวยนะครับ รุ่นนะที่ 14 นะครับ รุ่นที่ 14 นะก่อนหน้านี้เราจัดที่พัทยาหาดใหญ่กรุงเทพมานะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากนะ ก็อย่างที่บอกจัดมา 13 รุ่นแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะมาฝึก จัดการอารมณ์จัดการความคิดจัดลำดับความสำคัญสมัย ปรับพลังโฟกัสแบบพุ่งทะยาน คุณต้องการไปหลายสิบล้าน คุณต้องการไปหลักล้านนะหลายร้อยล้านแล้วแต่คุณเลย บางคนมีเป้าที่โอป้าเห็นเขาเขียนเนาะเขาอยากได้เป้า 20 ล้าน เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าคุณอยากจะปรับ พลังโฟกัสใหม่ เอาชนิดที่แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย นะรอบนี้เราเตรียมพร้อมเรื่องพลังงานเยอะมากๆ ก็เข้ามานะก็เข้ามานะครับ นี่เป็นรุ่นนะครับที่คุณเห็นไว้เนี่ย อันนี้คือรุ่นที่ 12 ถ้าจำไม่ผิดนะนี่เป็นบรรยากาศรุ่นที่ 12 นะครับ ก็จะมี connection เยอะแยะมากมายที่คุณจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆจริงไหมได้รู้จักเพื่อนหลากหลายธุรกิจรอบนี้นะก็มีผู้บริหารในองค์กรมาเรียนหลายหลายคนเลยนะครับ แล้วก็มีแบบเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆมาเรียนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้มีเพื่อนหลากหลายวงการ อย่างพี่คนนี้นะทำแฟรนไชส์ นะ มีหลายคนนะที่ทำแฟรนไชส์มีหลายคนทำคลินิก มีหลายคนทำแบบตลาดหุ้นเงี้ยทำเกี่ยวกับหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอยากจะเชิญชวนคุณนะครับ ให้เข้ามาในสัมมนานี้นะ ซึ่งแน่นอนครับ เราก็มีผลลัพธ์นักเรียนมากมาย แต่วันนี้เรามาปิดท้ายตัวนี้ก่อนจะได้ไม่เสียเวลาคุณมากมายนะครับ ตัวนี้นะสัมมนาปลูกยักษ์แขกหัวรวยรุ่นที่ 14 นะครับ จะจัดที่ True Digital Park วันที่ 16-17 กันยายนนี้ 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาครับ True Digital Park เดินทางง่ายมากครับ มันอยู่ที่สุขุมวิท 101 หากคุณขับรถมาลงทางด่วนปุ๊บ แล้วคุณก็ ลงทางด่วนที่สุขุมวิทประมาณสัก 60 นะ แล้วคุณก็ ลงมานะครับ เข้าซอยทางลัดมานะครับ แล้วก็มาที่สุขุมวิท 101 ได้ มีที่จอดรถมากมายครับ ส่วนคนที่มาขนส่งสาธารณะนะคะคุณอาจจะมา BTS นะมา BTS แล้วก็มาลงที่ปุณณวิถีนะครับ ทางออกเนี่ยมันจะเชื่อมกับตึก True Digital Park ถ้าเกิดว่าคุณมา MRT นะคุณอาจจะมาลงที่สถานีพญาไทแล้วก็มาต่อที่พวก BTS นู่นนี่นั่นก็ได้ นะมันมีหลาย ๆ จุดนะครับ คุณลองดูนะ คุณลองเปิดใน Google ก็ได้ว่า สมมุติถ้าฉันอยู่ที่ MRT มันจะมีจุดเชื่อม จุดไหนที่มาต่อ BTS เพราะจุดนี้ที่โอป้าอยู่เนี่ยมันไม่ได้มี MRT มันมี BTS หากคุณมาด้วย MRT มันจะมีสถานีที่ต่อ BTS ได้หรือพวก Airport Link ได้มันมีหมดเลยนะครับ คุณลอง search ใน Google ได้ MRT ก็มาต่อ BTS ได้ มันจะมีจุดเชื่อมก็มีนะ อย่างเช่นสมมติว่าMRT อยู่ใกล้ๆ แล้วก็จะมีพวก BTS อยู่ใกล้ๆกัน มีนะครับ มี ลองดู นะครับลองดูนะมันมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมามีที่จอดรถนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจอดรถแบบเอาทั่วๆไปไม่ต้องลงอุโมงค์คุณก็มาแต่เช้าคุณจะได้ที่จอดรถแบบข้างบนเลย นะ on ground เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบมาช้าหน่อยคุณอาจจะได้ไปจอดในอุโมงค์นะถ้าเกิดว่าคุณแบบเฮ้ยไม่เก่งดิจิตอลนะคุณก็รีบมาแต่เช้าโอเคไหม8 โมงเช้าเราเปิดให้ลงทะเบียนนะเพราะฉะนั้นคุณควรถึงก่อน8 โมงเช้านะครับแนะนำมาถึง7 โมงสัก40กำลังดีเผื่อคุณหาที่จอดรถเผื่อคุณซื้อกาแฟกินนะแล้วคุณก็อาจจะกินอะไรรองท้องที่ food court หน่อยนะครับเพื่อให้คุณแบบมีกำลังในการที่จะใช้ energy กับเราในสัมมนานี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญครับสัมมนานี้จัดพิเศษ2วันรอบนี้จัดพิเศษกี่วันนะครับ2วันนะปกติเราจะจัดที่1วัน อันนี้ฉลองครบรอบ3ปีที่เราจัดสัมมนามานะครับซึ่งเราก็เลยเปิดบัตรราคาพิเศษครับมีบัตร General 990 นั่งชั้น2ข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้บัตร General นะครับชั้น1นะครับ 1,290 ก็คือตั้งแต่แถวกลางจนไปถึงแถวหลังมีหลายคนนะครับที่อาจจะสมัครมาแล้วพิมพ์มาว่าพี่สมัครบัตร 1,290 พี่ขอนั่งหน้าสุดนะครับหน้าสุดจะเป็นของบัตร VIP 6,990 เนาะนะครับอันนี้เคลียร์ให้เข้าใจตรงกันนะคนที่เขาจ่ายราคาแบบ High Ticket นะเขาจะได้นั่งหน้าสุดบัตร VIP 6990 คือหน้าสุดทั้งหมด และเข้าก่อนด้วยหมายความว่าบัตร VIP จะเข้าก่อนคุณประมาณ 5-10 นาที นะก่อนที่คุณจะเข้าไปนะบัตร General 5990 นะครับก็จะเข้าเป็นอันดับ 2 รองจาก VIP นั่งแถวหน้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแถวตรงกลางเป็นต้นไปนะครับก็คือ 1,290 โอเคไหม 1,290 ไม่ได้นั่งหน้าสุดนะอันนี้เคลียร์ให้เข้าใจใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับมีบางคนเข้าใจผิดว่าพี่ขอนั่งหน้าสุดเลยถ้าอยากนั่งแบบใกล้แถวหน้าจริงๆคุณมาแต่เช้านะเพราะว่าเดี๋ยวพอ VIP กับ General ที่เขาจ่าย High Ticket เนี่ยนั่งเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าคุณมาเร็วใช่ไหมคุณอาจจะได้นั่งแถวที่3ก็ได้โอเคไหมครับใครโอเคและเข้าใจสิ่งนี้เพราะมีคนเข้าใจผิดว่าฉันนั่งตรงไหนก็ได้นะเรามีบัตรที่ นั่งของ VIP ด้วยนะครับที่เขานั่งหน้าสุด VIP กับ General 5990 6990 เนี่ยเขาสามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบนะซึ่งเป็นแถวหน้าทั้งหมดเลยแบบเนี้ยแถวหน้าที่โอบล้อมตรงนี้เขาสามารถเลือกได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากนั่งแน่หน้าจริงๆนะ 1,290 คุณรีบต่อคิวคุณอาจจะได้แถว3ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมาเร็วคุณต่อคิวเร็วคุณก็จะได้ใครเข้าใจละพิมพ์เข้าใจให้หน่อยแล้วกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ CF นะคุณก็สามารถ CF ได้นะครับคุณสามารถที่จะ capture หน้าจอนี้นะเอา QR code นี้ไปสแกนตรงเพิ่มเพื่อน Line นะแล้วก็อัปโหลดรูปลงไปมันก็จะทัก Line แอดมาคุณบอกว่าสนใจสัมมนา16 17บัตรอะไรคุณก็บอกไปเลยนะถ้าคุณต้องการบัตร VIP นั่งหน้า แล้วมี Zoom Coaching ให้คุณด้วยหลังจบ 10 วัน 1 ชั่วโมง คุณก็อัปเกรดได้หรือว่าคุณสมัครบัตร VIP ได้ VIP กับ General 5990 จะได้เข้าห้องก่อน บัตรปกติ 10 นาทีโอเคนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะคุณจะตกใจว่าทำไมฉันเข้าทีหลัง เพราะพวกนี้เขาซื้อ High Ticket มานะเขาจะได้เข้าก่อน VIP ก็คือ VIP ตามชื่อเขาได้เข้าก่อนนะ 10 นาทีนะส่วนนอกนั้นคุณต่อคิวเลย แล้วคุณก็ได้นั่งหน้านะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าบัตรไหนก็ตามโอป้าเชื่อว่ามันก็คุณค่าก็มันเหมือนกันเพียงแต่ว่าคุณอยากจะสัมผัสพลังงานเต็มที่คุณก็มานั่ง VIP ดีที่สุดครับ หรือไม่ก็ General 5990 นะครับ หรือว่าคุณจะทักไลน์ ID นี้เข้าไปก็ได้นะอย่างที่บอกบัตรมีหลายราคานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเล่นเต็มที่บัตรไหนคุณก็เต็มที่นะมันก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าจะดีมาก ถ้าเกิดว่าคุณมานั่งหน้า นะถ้าคุณมานั่งหน้านะด้วยบัตร VIP หรือว่า General นะครับและนี่ก็เป็นบัตรที่บอกกับพี่ๆไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับก็ CF ไปได้โอเคไหม นะคุณสนใจก็ CF ไปได้นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารนะครับที่เราแจ้งเอาไว้ในช่วงท้ายนะครับ ที่เราแจ้งเอาไว้ในช่วงท้ายนะครับ ของไลฟ์สดนี้นะครับ ใครสนใจก็รีบไปทักกันได้เลย